สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่และรักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมพา เจ้าโชคดีนะครับ เสร็จงานแล้วนะครับ ตอนเช้านะครับ ก็หนุนนกนะครับ ก็ว่างอยู่2 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยว่าจะพาเจ้าโชคดีออก หมายนะครับ ไปหาทำคลิปนะครับ ก็พอดีมาได้ยินเสียงนะครับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ นกสองกุกนะครับ เสียงเล็ก ๆ นะครับ มานั่งขันอยู่ตรง ต้นสักนี้นะครับ พี่น้องครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เสียงไล่ ตัวอื่นนะครับ ขันตีตะไลอยู่นะครับ ผม ก็ เดี๋ยวผมจะตั้งเจ้าโชคดีดูนะครับ เจ้าโชคดีนะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งบริเวณนี้นะครับ ที่เดิมที่ผมเคยฝึกนกนะครับนี่นะครับ ก็ ลองดูนะครับ เมื่อก่อนผมเคยพาเจ้าดอนอะไรมาแขวนตรงเสาไฟเสานี้นะครับ แล้วก็สวนมะพร้าวตรงนี้ที่ผมเคยเอานกมาฝึก นะครับ ตรงนี้เป็นไม้หญ้าปากคอกผมนะครับ ครับพี่น้องไปครับ เริ่มสายแล้วนะครับ ลองดูว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับ นกสองกุกตัวนี้นะครับ โอเคครับ จบไป ไป ไป เก่งมากลูกเก่งมาก เร็ว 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 เอา เอา โชคดีเก็บได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมจะออกไปข้างนอกนะครับ พอเสร็จงานแล้วว่าจะไปตั้งนกสักหลักนะครับ ผ่านมาในซอยนะครับ ได้ยินเสียงเล็กๆ เพราะๆขันอยู่นะครับ ก็เลยเอาเจ้าโชคดีลงนะครับ หมายข้างๆบ้านผมนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าพี่น้องที่ดูคลิปผมบ่อยๆ จะรู้ว่า หมายนี้เป็นหมายที่ ผมเคย เอานกมาฝึกนะครับ มานั่งขันอยู่นะครับ เป็นนกสองกุกนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงครูเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมนั่งไกลๆนะครับ โอเคนะครับ เจ้าโชคดีใช้เวลาไม่นานนะครับ ขันไม่กี่คำนะครับ บินมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นนกที่ดุดันอยู่นะครับ คุมพื้นที่แถวนี้อยู่นะครับ ครับพี่น้องครับก็สรุปคลิปนะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับ เสร็จงานเสร็จการก็ ว่าจะออกไปต่อนกนะครับ จะไปหาต่อนกทำคลิปสักคลิปนะครับ ว่างช่วงเช้า นิดนึงนะครับ2 ชั่วโมงก็เลย ว่าจะออกไปต่อนกทำคลิปพอดีเดินเข้ามาในซอยนะครับ เดินผ่าน ได้ยินเสียงนก สองกุกเสียงเล็กนะครับ เสียงแปลกๆนะครับ มาขันอยู่นะครับ เสียงเพราะๆนะครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นนก เข้ามาอยู่ใหม่นะครับ ก็เลยลองเอาเจ้าโชคดี ลงตั้งดูนะครับเจ้าโชคดีขันไม่กี่คำนะครับ มาเลยนะครับกำลังห้าวอยู่พอดีนะครับ เนี่ยครับหมาย ก็หมายเดิมๆของผมนะครับ ตรงนี้ครับเป็นหมายฝึกนก ตรงสวนมะพร้าวนะครับ ในซอยนะครับ ที่ผมเคยมาตั้งนี่พาเจ้า ดอนนกต่อหรือว่านกหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่ผมเอามาฝึกแถวๆนี้นะครับ ก็ มีหมานนะครับ มีหมานเจ้าโชคดีสามารถทำได้นะครับ นู่นนะครับ มันอยู่ตรง ต้นสักนู่นนะครับ มันอยู่ตรงแถวๆต้นสักนู่นขันอยู่นะครับสองกุก ครับบินมาครับ นั่งเสาไฟนี้นะครับ แล้วก็ลงหาเจ้าโชคดีพอดีนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง ys yaseen Channel นะครับผมฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ